เรากำลังเดินทาง ไปหาไอ้ต้นปากดีมันกันที่บ้านนะฮะ ไปขับรถกับมันสักหน่อย ก็แบบ ขับกับมันแบบทิ้งท้ายประมาณนี้เพราะว่า โหไม่ได้ขับกับมันอีกยาวเลยนะ มันจะต้อง ไปทหารนะฮะทุกคน เราก็เลย ไปขับกับเพื่อนสักนิดนึง มันจะไม่อยู่เลยจ่าสิบเอกกลัว ต้องไปกี่ปีนะ7 ปีเหรอ โอเคสวัสดีทุกคนนะฮะกับพบกิเช่นเคยช่อง Bigbearchannel โอ้ยน้ำพันเรากำลังเดินทาง ไปหาไอ้ต้นปากดีมันกันที่บ้านนะฮะ ไปขับรถกับมันสักหน่อย ก็แบบ ขับกับมันแบบทิ้งท้ายประมาณนี้เพราะว่า โหไม่ได้ขับกับมันอีกยาวเลยนะ มันจะต้อง ไปทหารนะฮะทุกคน เราก็เลย ไปขับกับเพื่อนสักนิดนึง เดี๋ยวถ่ายบ้านก่อน รถจะไม่ได้วอร์มเลย หาถึงคือเสียงดังเลยเนี่ย มันน่าจะตื่นแล้วแหละทุกคน ตื่นแล้วแหละไอ้เหี้ยบ่าย 2แล้วนอนต้นตีนแล้วไม่ตื่น ค่อยให้มันไหลไปก่อน เหี้ยเบี่ยงเข้ามาทำเหี้ยอะไรอ่ะ ทำไมกูต้องให้กูมีการด่าคนทุกคลิปเลยวะ ฮะ ไม่มีการด่าไม่ได้ใช่ไหม ถามตัวเองเนี่ย ได้ครับ ถึงแล้ว ครับ ฮะ ไม่ฮะ ไม่ถึงฮะ
ไม่ถึงเหรอ600เหรอ
ใช่ฮะ นะฮะอย่างที่บอกนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้ขับกับ pakdeechannel แล้ว
กดก่อนเต็มที่อะไรเงี้ย
เห็นไหม นี่มันเตรียมปรงผมเรียบร้อยนะ
เหลือปงคิ้ว
ลุกใหม่ของมันเดี๋ยวเจ้า ไม่ใช่เอารถออกไปขับมันจะต้องออกไปขับ
ไปรู้ไว้แว่น
โอเคทุกคนเตรียมแล้วมันเตรียมพร้อมแล้ว
ไม่ได้สตาร์ทนานกว่าจะสตาร์ทติด
ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ได้ออกอ่ะจะไม่ได้ไปอ่ะ สัตว์สตาร์ทไม่ติด ให้มันถอยรถก่อน จ่าสิบเอกกู ตอนแรกกลิ่นเปลี่ยนเสียงเครื่องยนต์เปลี่ยนตอนนี้เริ่มเหมือนเดิมแล้วกลิ่นไอ้นั่นออกมาเหมือนเดิมแล้วน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเตรียมตัวกัน ไก่ไม่รอกูเลย pakdeechannel มันโดนทหารกันทุกคน เห็นแม่งเมื่อกี้กะว่าจะแดกเมซอนสุดท้ายเขานั่งไม่ได้ แต่ต้องกลับไปกินบ้าน มันจะไม่อยู่เลยจ่าสิบเอกกลัว ต้องไปกี่ปีนะ
อ๋อ
7 ปีเหรอ
ไปที่อะไร10 ปี
<laughs> ออกไปจะนะ โอเคนี่ นี่ฮะก็ขับกับมัน ทิ้งท้ายอ่ะแล้วเดี๋ยวจริงๆเย็นนี้เรามีงานต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีจัดกินเลี้ยงกันอีกสักครั้งหนึ่ง ในกลุ่ม เป็ดซิ่งของเรา เพื่อเลี้ยงส่งไอ้ต้น pakdeechannel อ่ะ <laughs> จัดแล้วห้อยกาแฟได้เฮีย ไป ไอ้เคี้ยวห่วงกาแฟ โอเคเพื่อนหลังจากเมื่อวานที่ไป ข่าวไก่ต้นปากดีนะ ตอนนี้ก็มารวมเลี้ยงส่งกันเดี๋ยวเหลือขาดบางวี ในกลุ่มเป็ดซิ่งแล้วก็เฮียบอย ทั้งหมดจองโต๊ะ วันนี้เป็นวันเลี้ยงส่งแต่คือเราก็จะกินกันคร่าวๆประมาณนี้
คือคร่าวๆใช่ไหมกินง่าย
<laughs> ง่ายๆ ก็คือสรุปมื้อนี้เฮียเลี้ยง
ๆอ๋อขอบคุณครับ
ก็คือเดี๋ยวรอบางไม้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ วันจันทร์นี้มันก็จะเข้ากรมแล้วอ่ะ แต่คือยังไม่รู้ใช่ไหมมึงจะต้องไปอยู่ตรงไหนแล้วว่าง ดอนเมืองโคราช
น่าจะดอนเมืองแหละ
นครปฐม ก็คือน่าจะประมาณนั้นน่ะ เดี๋ยวขอตัวก่อนกินก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันที่1มันต้องมาทหารนะฮะ โอเค ทหาร
สวัสดีครับ
จ่าสิบเอก
จะ
ก็มาส่งมันที่เขต ใครมาป่ะ
สายใหม่ที่อะไรปทุมวันนะฮะก็ ตอนนี้ก็เช้ามากแล้วไอ้เพิ่มยังไม่ตื่นหรอกดูจากทรงแล้วเดี๋ยวกูจูนให้มึงเลย แต่น้ำลายเช้าหรือว่ามึงต้องเอาน้ำพ่นหน้าก่อนถึงจะตื่น
แต่พี่ แต่คนไม่ใช่เป็ด
ไก่
แค่นี้ทุกคนเดี๋ยวเขา
นี่รอยังไม่7 โมง
ให้รอเวลาเพราะให้มา7 โมง เดี๋ยวเขาจะมีรถมารับตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องไปรวมกับคนอื่นๆนะที่
น่าจะต้องลงนู้นป่ะ
อีกที่หนึ่งอันนี้รอสดีเขา
ต้องรอ สดีมา
มาแล้วเพิ่งมา
ก็เดี๋ยวรอเข้าไปรายงานตัวรอบนึงแล้วก็ รอดูรถดูอะไรอย่างเงี้ยว่าจะได้ไปตรงไหนจุดไหน
เดี๋ยวรอดูก่อนว่า
ไปคันแน่นะรถสีเขียวแน่นะ
เขายังไง ตอนนี้ผมก็มากับแม่นะฮะแม่แล้วก็น้องแบบแม่กับน้องก็นั่งกันอยู่ตรงนู้น
กลับลำบาก
ไม่เห็น เดี๋ยวค่อยแพน
โอเคก็เดี๋ยว เราว่ากันใหม่เพราะ มาส่งมันนั่นน่ะแบบ ตั้ง 2-3 ปีอ่ะไม่ได้เจอ
ไม่มี เพื่อนคนเดียวนะที่มาส่ง
ไม่มีใครมาเลย
คนอื่นน่าจะเชิงไม่ว่าง
ไม่มีใครมาไม่เหงาหงอย โอเคเดี๋ยวเราว่าใหม่ดีกว่าทุกคนแม่งก็เพิ่งตื่นด้วยแหละก็ยังเช้าอยู่เลย ก็วันนี้วันที่1นะก็โควิด-19 นะฮะก็ เพิ่งเปิดประเทศแล้วก็โรงเรียนเพิ่งเปิดกันด้วย
แล้ววันนี้วันที่1นะฮะคลิปออนนะครับทหารเกณฑ์เป็นตะไล EP 0
ฮะไอ้เหี้ยคลิปนี้ลงวันไหนก็ยังไม่รู้เลย โอเค ไปเจอกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ รอรถ เพราะมันเป็นจุดท้าย ก็ให้เรือกับอากาศใช่ไปพร้อมกัน
แล้วก็
เดี๋ยวไปแยกตอนนั้น
ไปรวมกันที่วัดกัลยาณมิตร นะปรากฏนะ
ก็ไม่ได้เจอ
กูโดดไปเลย
จ่าสิบเอกนะ
ก็ <laughs> จะมีแค่4คนนะฮะ
ไม่เจอจ่าสิบเอกนะก็คือปิดทริปหลังจากที่แบบมาส่งท้ายเลี้ยงส่งก็คือวันนี้ วันสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายแล้ว
อีก4 ปีได้กลับมา
2พอ
เอาสองพอ
มึงจะไปตรงที่อะไรนะไอ้คนเขาอยู่7 ปียังไม่ออก
โอเคไป <laughs> นี่เขารอแท็กซี่กัน
รอรถนะครับเพราะทหารอากาศกับทหารเรือมีน้อยมี4 คนส่วนทหารบกมี10 คน
โอเคไปแล้ว
ไปเลย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจช่อง Bigbearchannel แล้วก็พลทหาร